เดินออกมาครับเลเวอร์ ถ้า3แต้มตรงนี้นี่จะ บีบจ่าฝูงอย่างเซนเตอร์บุช แต่แค่5แต้มนะครับ โอกาสลุ้นแชมป์ยังเปิดกว้างครับของสวิตเซอร์แลนด์ในท็อปซิกทัวร์นาเมนต์ ดาชาเปิดลูกนี้มาแต่โอ้ครับบอลมาแรงครับ เจอรี่จะพยายามบอกว่าให้ ขอขึ้นเข้ามา
เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะเปิดบอลทางขวาของดัสแลนด์มีอยู่คนเดียวเลยนะครับคือพยายามจะพักบอลด้วยนะครับเอบี้ไม่ได้จะประกบด้วยซ้ำเล่นยากอยู่พอสมควร
โอ้ พื้นที่มาเยี่ยมมากครับ ตอนนี้เตะได้ดีได้ตัวเข้ามาร่วมทีม แต่ว่าเปิดช้าไปช่วยเป็นผ่านครับบอลจบ ของซูบิเซ่ครับ เอดิซาริเต้ ให้มา ไทยนะครับ